สวัสดีค่ะ วันนี้พี่บิ๊กจะมาทำส้มตำไทยนะคะ ก็จะมีมะละกอแล้วก็ถั่วฝักยาว สับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกุ้งแห้งค่ะ พริกกระเทียม ถั่วลิสงคั่วเองนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ มะนาว มะเขือเทศนะคะ ก็ชูรส น้ำปลานะคะ เรามาตำเลยนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ อันนี้เผ็ดกลางๆนะคะ 5 เม็ดนะคะ โขลกให้หยาบๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะลงกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ถั่วคั่วเองนะคะ คั่วเองจะได้หอมๆนะคะ ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะโขลกต่อไปให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะบีบมะนาวค่ะ มะนาวประมาณ 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วเราก็จะโขลกต่อเลยนะคะ มีชูรสด้วยค่ะ ใส่ชูรสไปด้วยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ขอโทษทีค่ะ ลื่นมือค่ะ ค่ะ โขลกไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะชิมน้ำดูนะคะ ค่ะ ยังไม่พอดีค่ะ ขาดน้ำตาล เราก็จะใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ แล้วเราก็จะตำต่อไปนะคะ เราจะชิมดูอีกทีนะคะ ได้แล้วค่ะ เราก็จะเอามะละกอลงเลยนะคะ แล้วเราก็จะโขลกต่อไปอีกนะคะ ตำไปอีกนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ตักใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ตำไทย สุดท้ายนี้พี่มิตรขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับ ชมให้กำลังใจพี่มิตรทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ